สวัสดีจ้า รายงานข่าว สาวปอพรานจากเยอรมนี นี่คือบรรยากาศที่เยอรมนี ตรงสะพาน สะพานข้ามฝั่งแม่น้ำดานูบ แม่น้ำดานูบ ฝั่งทางนู้นก็คือฝั่งเมืองอูม หรือถ้าเป็นรัฐก็คือรัฐบาเดนเวิร์ทเทมแบร์ก เมืองหลวงของรัฐก็คือสตุตการ์ดนะ บ้านสาวจันจิรา จันจิราสาวใต้ในเมืองเบียร์ก็อยู่ในรัฐนี้ แล้วไปจากเมืองอูมนี่ประมาณ นั่งรถไฟก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ทีนี้พอดีสาวปอพานนี่ก็จะอยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งทางนี้ มาฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ เนี่ย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งบาเยิร์น โดยมีแม่น้ำดานูบนี่เป็นเส้นแบ่งเขต ก็เคยพูดหลายครั้งอะนะ พูดแล้วก็พูดอีกนะ เส้นแบ่งเขต แบ่งเขตระหว่างสองรัฐ นี่ ระหว่างสองรัฐคือแม่น้ำดานูบ โดเนา วันก่อนนู้นสาวปอพานก็เอาขนมปังไปให้เป็ด ไปให้นก ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้น คือฝั่งบ้านสาวปอพาน หรือนอยอูมอะนะ เขาเรียกว่าฝั่งนอยอูม แต่ถ้าเป็นฝั่งนี้ ฝั่งขวามือนี่ นี่ฝั่งนี้ เขาเรียกว่าฝั่งเมืองอูม ตรงนี้ สาวปอพานก็เคยมานั่งเล่นดนตรี ตรงนี้ก็คือ ก็ถือว่าได้ทำอะไรที่ไม่คิดว่าจะกล้าทำได้ทำ มันก็ต้องขอบคุณ YouTube อะนะ นี่เคยมานั่งเล่นดนตรีอยู่ตรงนี้ ตอนเล่นใหม่ๆ ก็กล้าๆ กลัวๆ แกเอ้ย ไม่กล้าดอก พูดถึงว่านะ ไม่กล้า เหมือนว่าเราไม่เคยทำอะนะ เราไม่เคยทำ แต่พอลองมาเล่นตรงนี้แล้วนะ แล้วครั้งที่แล้วก็ไปยึกๆ ยักๆ อยู่แถวฝั่งนี้ เอาขนมปังไปให้ แต่ปรากฏว่าก็มีคนเขาก็อยู่แถวนั้น เขาก็มาเที่ยว เขาก็มาพักผ่อนหย่อนใจ พาลูก หรือมาเดินเล่นกันแล้วเขาก็แอบเขาไม่ใช่แอบฟังหรอกเขาก็หยุด ฟังแล้วพอดีมีลูกเขาสนใจดนตรีเราก็เลยลองเรียก ลองคุยอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็มาร่วมจอยกับเรา เขาก็บอกว่า เราร้องเพลงได้ ทำให้เขารู้สึกรื่นรมย์ใจเราก็เอ้า โอเคถ้างั้นก็ เข้าใจได้ไว้ในสิ่งที่ เราไม่คิดว่าเราจะทำได้เราก็ได้ทำแล้วก็กล้าทำ คุยไปคุยมาพวกที่ คุยล้วนแล้วแต่เคยไปเที่ยวประเทศไทยทั้งนั้น โดยเฉพาะวันนี้ก็ โค้ชเพนหรือเพนเยอรมันมาแล้วนี่ก็ นัด อยากจะ ซ้อมอูคูเลเล่ ก็นัดครูอออกมาเจอกันที่สวนสาธารณะ ตรงนี้มันเป็นสวนสาธารณะจ้ะ สวนใหญ่ นี่ข้ามตรงนี้ไปมันก็จะเป็นสวนสาธารณะ ครูออก็ปั่นจักรยานมาได้ทางโค้ชเพนนี่เขาก็ นั่งรถมาได้เราก็ ไปเจอกัน อยู่แถวๆนี้แหละ ก็ไปเล่นดนตรีก็ไปจับคอร์ดไปร้องเพลง อะไรกันตรงนี้ ก็ดีได้กล้าได้เห็นความ กล้าของตัวเองอะนะ เห็นความกล้าเห็นความแล้วก็ไปนั่งที่ร้านอาหารปรากฏว่าร้านอาหารวันนี้เขามีดนตรี เขาเป็นดนตรีของชาวอูไครเน่ ก็คงจะเคยได้ยินเนาะอูไครเน่ก็เป็น เมืองหนึ่งที่ มีปัญหาอะไรทาง การเมืองหลายๆประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คงได้ยินแล้วก็มีอาหารขายมีดนตรีมีเครื่องดื่ม เราก็ไปนั่ง กันก็ น้องเพนเยอรมันมาแล้วอ่ะ ก็ไปไล่สด ที่พอดี โกก็ ซดเครื่องดื่มนะก็มีเพื่อนมา ท้วงติงว่ามันไม่สุภาพนะถ้าเราไลฟ์สดเราไม่ควรจะดื่มแต่ก็มีเพื่อนอีก คนหนึ่งก็บอกว่าอ้าวก็ดื่มได้มันก็เป็นธรรมดาของชีวิตของชาวเยอรมัน เราอยู่ที่ประเทศนี้งาน ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะถ้าหากว่าเราทำไม่ถูกไม่ต้องเราก็ต้องขออภัยเด้อ ไม่ได้ขอโทษเด้อไม่ใช่เรื่องผิด ขออภัยก็คือในสิ่งที่ไม่สมควรนะเราก็ขออภัยกันได้ เพราะว่าสองคำนี้มันก็มีความหมายเหมือนกันนะครับ คนไทยกับความรู้สึกของเราชาวไทยนะ เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต น่าจะขอโทษก็ไม่ขอโทษ แต่ใช้คำว่าขออภัย โอ้ มันเบาไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันเบาไป มันไม่ควรใช้คำว่าขออภัย มันต้องขอโทษ นี่ ต้องขอโทษ คุณต้องขอโทษนะ ก็ไม่เป็นไร อันนั้นก็เรื่องของเขา อันนี้ก็จะเป็นสะพาน สะพานก็จะมี ตอนนี้ก็จะมีพวกผู้สูงอายุนะ เขาก็จะเป็นชาวเยอรมันหรือชาวต่างชาติก็แล้วแต่ เขาจะ คืออากาศมันก็ตอนเย็นแล้วแหละ 2 ทุ่มกว่า 2 ทุ่มไปถึง กำลังจะ 3 ทุ่มอีก 5 นาที แต่ว่ามันยังไม่มืด
Ja, das werde ich Ihnen schenken.
ก็จะมีชาวเยอรมัน ชาวต่างชาติเนี่ย เมื่อกี้นี้คุณยายชาวเยอรมันก็กับเพื่อนก็มาเดินกัน เนี่ย แม่น้ำดานูบก็ไหลเอื่อยๆ ไหลเอื่อยๆ ไหลเอื่อยๆ ไหลเรื่อยๆ ไหลไป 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 ประเทศเยอรมันนี่จะเป็นประเทศที่ต้นกำเนิดของแม่น้ำดานูบ ต้นกำเนิดของแม่น้ำดานูบหรือโดเนาภาษาเยอรมัน แล้วก็จะไหลไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ผ่านประมาณ 10 ประเทศ แล้วก็ไปลงที่ทะเล โอ้ย ทะเลอะไรเนาะ นี่ไม่กล้าพูดหรอกเด้อ ไปลงที่ทะเลแห่งหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่ แต่เวลาที่น้ำเอ่อ น้ำไหลก็มีการท่วมเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ถือว่า ก็ถือน้ำทรงตัวกันแล้วกันนี่ แม่น้ำทรงตัว แล้วต้นไม้ก็จะเป็นสดสะอื้นเขียวชอุ่มเนาะ แล้วแม่น้ำมองลงไปก็จะเป็นสีเขียวเนี่ย มันจะไหลไปทางนี้แหละ ไหลไป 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 10 ประเทศนะ ทุก 2 ปีเขาจะมีการจัดกิจกรรมของทุกประเทศที่มีแม่น้ำไหลผ่าน ก็มาจัดที่เมืองนี่แหละ เขาเรียกว่าโดเนาเฟส นี่สะพาน ผ่านไปฝั่งนู้นรัฐหนึ่ง แล้วก็มาฝั่งนี้ก็เป็นอีกรัฐหนึ่ง นี่ก็คือเพื่อนครูออ เฟอร์รารี่สีแดงของเราเนาะ นี่ก็มาเล่าสู่กันฟังที่ฟังแล้วฟังอีกอะเนาะ ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าสิ่งที่เรารู้แล้ว บางทีเราก็ต้องรู้อีก ถ้าไม่อยากรู้ก็ผ่านๆ ไปเด้อ อันนี้ก็เป็นเงาใต้น้ำ ภาพเงาใต้น้ำของต้นไม้ ที่ฝั่งแม่น้ำดานูบก็ถือว่าเล่าให้ฟัง ถ่ายให้ดูว่า เดี๋ยวเขาก็จะมีกิจกรรมเขาเรียกว่าสงกรานต์นะ ไม่ใช่สงกรานต์นะเรียกว่านาบาดาก็คือก็จะมีอยู่หนึ่งวันที่เป็นวันที่ผู้เขาเรียกว่าเจ้าเมือง ก็จะมีการพูด มีกิจกรรมทางการเมืองด้วยทางการปกครองอะไรพวกเนี้ย เจ้าเมืองเขาก็จะมากล่าวคำสัญญาสาบานว่าเขาจะดูแลบ้านเมืองแบบไหน เขาจะมีกิจกรรมของเขาแล้วตอนช่วงบ่าย เขาก็จะมีการ ให้ชาวเมืองเนี่ยลงเล่นน้ำ ลงเล่นน้ำมีพายเรือมีการสาดน้ำมีการแต่งขบวนพาเหรดทางเรือมีดนตรี ทางเรือก็เรียกว่านาบาดา ก็เคย ลง ให้ดูบ้าง แต่ก็ยังค้างอยู่ <laughs> ไม่ได้ลง อันนี้ก็ นะก็มีก็คล้ายๆกับเราเล่นสงกรานต์ในประเทศไทยบ้านเรา แต่มันเป็นการสาดน้ำเป็นการเล่นน้ำทางแม่น้ำดานูบ อยู่ที่เมือง อูมนอยอูม ประเทศเยอรมนีนะ อันนี้เราก็ จะลงไป เราก็จะลงไปทางสะพาน ทางฝั่งนี้นะ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งของ การ เดินทางกลับบ้านของ สาวปอพานเลยจ้า ก็หวังว่าทุกอย่างมันก็จะเป็นไปด้วยความ ก็มี หมา โอ้ ก็ขอให้ปลอดภัยเด้อฉัน ก็ไม่ต้องเร็วช้าๆ ช้าๆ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 นี่ขนาดช้าแล้วนะ ช้าๆช้าๆกลับไปเรื่อยๆ ขนาดได้คุกมันยัง นี่ก็คือ เส้นทางไปบ้านครูออ เส้นทางไปบ้านครูออได้จะเดินนี่ก็ ถ้าเห็นคนอยู่เราก็ไม่ถ่ายไปพวกเขา ถ้าพอไม่เห็นคนเราก็จะถ่ายเห็นทาง ปั่นจักรยานไป กลับบ้านเรา รักรออยู่ อยู่ที่ไหนก็มีรักแหละเนาะไม่มีไม่ต้องให้มีความรักรออยู่ เรามีความรักอยู่ในหัวใจเราแล้วก็ นี่แหละ สิ่งที่ จะทำให้เราอบอุ่นใจก็ด้วยตัวที่ เราจะต้องมีก็คือเราต้องมีบุญน่ะนะ เราต้องมีบุญ เราต้องสะสมบุญ บุญต้องมีในใจ เพราะบุญมันจะทำให้เราอุ่นใจนะ เพราะฉะนั้นคนที่การทำบุญก็ทำได้หลายอย่างอะนะ ไม่จำเป็นจะต้องมีเงินมากมายก่ายกองถึงจะทำบุญเป็น เราก็ทำบุญตามฐานะของเรา เป็นการให้น้ำใจ ให้ความช่วยเหลือ ให้รอยยิ้ม ให้เรื่องราว เช่น เนี่ย อย่างที่สาวพอพานกำลังทำอยู่เนี่ย ก็เป็นการให้ได้รู้ได้เห็น อันนี้ก็ต้นไม้ต้นนี้เดี๋ยวเขาก็ทำนกฮูก เห็นไหม ทำนกฮูก ต้นไม้เขาก็ทำนกฮูก แทนที่ต้นไม้เขาจะฟันทิ้ง เขาก็มาใช้เป็นงานศิลป์ ไม่จอดให้ดูเนาะ ลืมไป เอา มันผ่านมาแล้ว ใช้เป็นงานศิลปะ แล้วก็แกะสลักเป็นนกฮูก นี่ก็เป็นสวนของชาวบ้าน สวนชาวบ้านเสาร์อาทิตย์ หรือว่าเขาก็มาพักผ่อนกันตรงนี้ แล้วก็เป็น นี่ก็คือพวกข้าวไรย์ ข้าวบาเร่ เป็นทุ่งหญ้า เป็นบ้านเมืองของฝรั่ง ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าเป็น ดูภายนอกก็เหมือนเป็นกล่องกล่องกระดาษชอบกลชอบกลน่ะนะ แต่ถ้าข้างในเขาก็ทำดี เป็นเครื่องอำนวยความสะดวก เพราะว่าอากาศในบ้านเมืองเขาก็ อากาศมันร้อนเนาะ อันนี้ก็ นี่ไฟแดง ไฟแดงเราก็ยังไม่ไป มันจะไฟเขียวไฟแดงแป๊บเดียว เพราะว่ามันค่ำแล้ว นางนี่ก็ไฟแดงแต่นางก็ผ่าน เอ้า เราก็ไม่กล้าผ่านดอก เกิดอุบัติเหตุเราก็ย่านสิยืดเนาะ เอา ไปได้เลย นี่ก็คือทางกลับบ้าน กลับบ้าน เดินก็ได้ แต่ถ้าให้ดีก็คือ ปั่นจักรยานแหละปะเนาะ ปั่นจักรยานแบบนี้แหละ โอเคเลย ก็ดี ก็ดีอยู่ นี่ขยะ ถังขยะมันก็มี ที่เขามีถังขยะ มีความสกปรก มีเรือน แต่ว่าโดยทั่วไปจะสะอาดนะ เขาจะรักษาความสะอาด มันเป็นนิสัยสันดานของเขาเท่านี้ สิ่งแวดล้อมของก็นี่ คนก็นี่ คิดแบบนี้ ทำแบบนี้ แต่ว่านิสัยสันดานของแต่ละที่ก็บ่คือกัน เราจะว่าใครดีใครชั่วก็แล้วแต่ เลือกเอา เราเป็นผู้เลือก เราเป็นผู้เลือก เราก็เลือกที่จะปั่นจักรยาน ถ้าเราไม่มีจักรยานเราก็เดิน ถ้าไม่เดินเราก็ ไม่ต้องไปไหนมาไหนก็อยู่กับที่กับทางไป ใช่ไหมใช่ไหม นะนี่คือยามเย็น ยามเย็นที่ เรามีโอกาส พวกที่ปั่นจักรยานจวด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 ไปทางนี้ก็ได้แต่ฉันไม่ไป ขี้คร้าน <laughs> ไม่ใช่ขี้คร้านหรอกทางนี้มันเป็นทางลัด <laughs> ทางลัดทางลัดทางลัด ถามว่ามันกลัวไหมก็ไม่น่ากลัวนะ ถ้าถือว่าความปลอดภัยมันก็มีสูงอยู่ ใช่ปะ ตัวอะไรวิ่งผ่านเนี่ยตัวนกด้วยนี่ แล้วก็ปั่นของเราไปเรื่อยๆเป็นออกกำลังกายด้วยใช่ปะ ดีไหม ก็ดีนะ ขึ้นเนินอาจจะเหนื่อยหน่อยถ้าขึ้นเนินมากแล้วก็จอดจูงเนาะ เห็นเป็นไรเลย แถวนี้เวลาที่ <laughs> ฤดูใบไม้ร่วงนี่ก็จะออก สีมันก็จะออกสีตัดกันสวยงามแถวนี้เด้อ เป็น จุดสวยงามที่มาถ่ายรูปตอนที่ใบไม้ร่วงแถวนี้สวยสวยสวย ตอนนี้ก็สวยแบบสีเขียวๆเนาะใช่ไหม สวยแบบสีเขียวๆแล้วก็พูดไปแล้ว แล้วก็ อาจจะโอ้ยไม่มีเพื่อนไม่มีหมู่พูดแบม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 เอ้า ถ่ายเฉยๆไม่พูดมันก็ไม่คือหรอกว่า ก็พูดไปเนาะให้ดูให้เห็นว่า มันคืออะไรกันไหนอย่างนี้เนาะ โอ้มันคือนี่อย่างนี้ยังไง นี่ไงคนคนหนึ่งที่ เป็นคนไทยเป็นเพื่อนเรา หรือไม่ใช่เพื่อนเราแต่เขาได้มาอยู่อีกที่ที่หนึ่งเมืองหนึ่ง โอ้เขามาถ่ายให้เราดูได้เห็นไปทางนี้ก็ได้ กลับบ้านได้เหมือนกัน หรือมาทางนี้อ่ะเราไปทางนี้แล้วกัน วันก่อนเด้อนี่ ต้นเชอรี่ตรงหัวมุมนี่ นี่ ที่ไป เอาอาหารไปให้หนูเป็ดนี่นี่นี่ต้นเชอรี่ตรงหัวนู่นนู่นนู่น เขากำลังเก็บกันเอ้ยแกเอ้ย ฉันแล้วก็หิว บ้านหลังเนี้ย ต้นเขามีต้นเชอรี่ฉันแล้วก็หิวเนาะ อยากกินเชอรี่แกเอ้ยแต่ปรากฏว่า มันเป็นวันหยุดจะไปซื้อกันไหนกันทีนี้ มันก็มีขายอยู่ดอกบางร้าน บางร้านมีขายบ้านฝรั่งด้วยบ้านก็ดูไป มีรถจอดหน้าบ้านเราก็ไม่ต้องไปถ่าย ถ่ายดูบ้าน อยากกินเชอรี่มาก บ้านนี้ก็มีดอกไม้ใช่ไหม ดอกกุหลาบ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  อยากกินเชอร์รี่มาก เกิดนึกอยากหิว ปั่นจักรยานจอดบ้านแล้วก็ขึ้นไปบนบ้าน มีผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าประตู พร้อมกับถุงถุงหนึ่ง บอกว่า ฮัลโหล ฉันคอยคุณนะเนี่ย ฉันคอย คือเขามี ชาวต่างประเทศ ชาวอะไรเนาะ โรมาเนียหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่เยอรมันนี่แหละ แล้วก็มาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ ตึกเดียวกับ ด้วยกัน แล้วเขาก็ได้เช่าที่จอดรถของครูออ เขาก็มีลูกสองคน ลูกคนที่สองเพิ่งเกิดเดือนกุมภาพันธ์ครูออก็ เอาเงินใส่ซองให้เขาไปซื้อของให้ลูกเขา ส่วนลูกสาวคนโตเขาชื่อนาตาเลีย ก็ซื้อ อะไรล่ะ ช็อกโกแลตไปให้ แล้วก็ส่วนคนเล็กก็ให้เขา ซื้ออะไรให้ลูกชายให้ลูกเขาเป็นวันเกิด วันที่ต้อนรับเด็กเกิดใหม่อะเนาะ <laughs> แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีอะนะ นิสัยดี ฉันเอาเชอร์รี่มาให้เธอ เชอร์รี่จากสวน โอ้แม่เจ้า อะไรจะขนาดนี้ แค่เราว่าคิดว่าเราอยากจะกิน โอ้แม่เจ้ามาได้กิน มีคนเอามาจอดให้ก็หน้าประตูเลย เขาก็เพิ่งมายืนไอเราก็เพิ่งกลับไปถึงบ้าน ได้กินเชอร์รี่ แต่ก็เปรี้ยวนิดหนึ่งเพราะว่าเขาเก็บมาใหม่ๆ มันยังไม่ลืมต้นอะเนาะ โอ้ นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ในบางครั้งเขาก็ ให้กำลังใจเราต้นนี้คือต้นอาฮอนหรือต้นเมเปิลนะสวยสวยสวยนี่คืออพาร์ตเมนต์อีก อยู่ตรงกันข้าม ทีนี้ครูออก็อยู่อพาร์ตเมนต์นี่นี่นี่อพาร์ตเมนต์ที่ครูอออยู่ ตึกใหญ่โตโหฬาร มีคนอยู่มากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือครูออ นี่ก็มาถึงบ้าน นี่คือ ชีวิต ในต่างแดนของ เพื่อนเราคนหนึ่งชื่อ La-or รายงานข่าวสาวปอพราน มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วจ้า ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมติดตาม รายงานข่าวสาว ปอพราน อย่าลืม La-or สาวปอพราน รายงานข่าวจาก เยอรมนี จ้า ลากันแค่นี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า